อ้าว อันนี้คือหินศิลาแลงนะคะ ดูไกลๆ เหมือนไข่ไหม <laughs> อันนี้คืออาณาจักรหินศิลาแลงหมดเลยนะคะ ที่เขาเอาไปสกัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสร้างปราสาทหินนะคะ อันนี้แหละค่ะ หินอันนี้แหละศิลาแลงเป็นหินปนทรายนะคะ มีความแข็งแรงและคงทนมากๆ นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอายุท่านนานหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ หลายร้อยปีอะค่ะ อาจจะเป็นพันปีก็ได้ ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เป็นถ้ำนะคะ ที่สวนของอันก็คือตรงหินศิลาแลงที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นบนถ้ำอ่ะ เป็นอะไรนะ เออ ก็บนถ้ำนั่นแหละ ผนังถ้ำเหรอ เออ เรียกไม่ถูกแล้วค่ะ ก็จะเป็นหินศิลาแลงหมดเลย เนี่ยค่ะ ก้อนถ้าเราไปสกัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็เป็นทำเป็นปราสาทหินและเป็นหินปูพื้นได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ กลางวัน อันนี้ใช่หมดเลยนะคะ นะคะ แต่หน้าแล้งจะสวยมากนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่าหญ้ามันทึบมันรกเนาะ เดี๋ยวไว้ถ้าอันไม่ได้มาทำงานนะคะ วันนี้มาเก็บลำไยช่วยพี่ชายนะคะ อันจะทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีหลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ ท่านเคยมาจาริกธรรมและจำพรรษาที่นี่นะคะ ตรงหน้าอันนี้แหละค่ะ ตรงนี้จะเป็นแท่นที่หลวงปู่แหวนท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้นะคะ กิ่งลำไย <laughs> กิ่งลำไยทับนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆผนังถ้ำนะคะ มองเห็นใกล้ๆไหม ก็ <laughs> กิ่งลำไยเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นหินศิลาแลงหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ดินนะคะ เป็นหินเนี่ย ทุกคนนึกออกไหม หินศิลาแลงก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามโนหน่อยหนึ่งก็เป็นเศียรพญานาคหรือว่า เออ <laughs> เหมือนไหมอะ คืออันนี้เป็นคนท่องเที่ยวดินแดนพญานาคนะ เหมือนไหมทุกคน เศียรพญานาคถูกตัดหัว <laughs> อันนี้คือมโนเองนะ มโนเอง อย่าคิดตามนะคะ อันเป็นคนชอบมโนนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ มันร้อนเนาะ เดี๋ยวเย็นๆ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้อีกที เดี๋ยวไว้อันทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้เก็บภาพมาฝากเฉยๆค่ะ ว่าหินก้อนเนี้ยค่ะ เป็นที่หลวงปู่แหวนนั่งใช้นั่งวิปัสสนากรรมฐาน และจำพรรษาที่นี่นะคะ ก็โยมอุปัฏฐากก็เป็นพ่อแม่ตายาย แล้วก็ชาวบ้านทุ่งบัวข้าวนะคะ ก็มาเป็นโยมอุปัฏฐากเนาะ ก็นำข้าวปลาอาหารมาถวายอะค่ะ ตามอัตภาพนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ ก็ข้างบนนี่เป็นถ้ำนะคะ แล้วปลูกอะไรก็จะไม่ขึ้นเลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นป่าหญ้าคานะ สมัยอันเป็นเด็กเนาะ อันนี้ก็เอาคลิปมาฝากเฉยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ กลมๆ มีอายุเยอะกว่าอันอีกนะคะ ก้อนหินแต่ละก้อนนะคะ คืออันก็อยู่มาครึ่งชีวิตแล้วเนาะ แล้วก้อนหินพวกนี้อยู่ก่อนอันอีกนะคะ เป็นถ้ำอะค่ะ พระเกจิที่แบบสายวิปัสสนาท่านมาที่นี่ก็แสดงว่าที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ หน้าแล้งอันจะพามาชมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะไม่มีหญ้า แล้วอันก็จะรื้อหญ้าออกหมดเลย แล้วมันจะสวยงามมากนะคะ อันก็เก็บบรรยากาศมาฝากเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันที่บ้านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ไปทำสำรับกับข้าวกันที่บ้านเนาะ วันนี้อันมาทำงาน เก็บภาพมาฝากนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันที่บ้านค่ะ